สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ซีทุกท่านครับ สวัสดียัง FC แดนไกล พบกับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กน้องเอ็ม เมื่อคืนฝนตก คืนฝนตกแล้วนี่ เที่ยวสุดท้ายป่าอ้อย ก่อนที่จะไปเริ่มแปลงใหม่นะครับนี่ นู่นระยะทางอาจจะไกลหน่อยนะครับ การแบก วันนั้นเจองูเหลือมตรงนี้นะครับนี่ งูเหลือม ในป่าอ้อย การแบกอาจจะเพิ่มน้ำหนักนะครับนี่ เพราะว่าโดนน้ำฝน อันนี้จ้างลุงมานะครับนี่ จ้างลุงมาช่วยในการทำงานครับ คนเดียวไม่ไหว เลยจำเป็นต้องมาช่วยเบาแรงนะครับนี่ มาช่วยเบาแรงในการทำงาน นี่นะครับ ใจสู้ อาจจะลำบากในการตัดนะครับนี่ เพื่อปากท้องของช้างนะครับ จำเป็นต้องสู้เอานะครับ มาดูการทำงาน กว่าจะได้นะครับนี่ ไม่ใช่งานง่าย เป็นงานที่ยาก แต่เราทำด้วยใจครับ
ไปนะ ยังมาทับอยู่ละ มันแยกคุกเมืองอยู่ละ การวิ่งโควิดวิ่งก็ได้ วันที่แยกคุกเมือง
ตุ้ม
จะขัดมันมาที่ตุ้มการวิ่ง ต้องมาจำ ไม่รู้
ตุ้มไล่นี่ครับ
มานี่ กำลังเกี่ยว หลับไปไป ไล่ไม่เรื่อยๆ ไล่
ไปแล้วนี่
เรียบร้อยแล้วครับนี่ เหลือแต่แบกขึ้นรถนะครับ เรียบร้อยแล้ว เหงื่อท่วมตัว เร่งให้เสร็จนะครับ เที่ยวสุดท้าย เที่ยวสุดท้าย แดดได้แรงอกจริงๆ ครับวันนี้แดดนี่ มันสุดยอดจริงๆ เลย เอา สู้กันต่อไป ไม่เกี่ยงงาน ไม่ยากจนนะครับนี่ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ สู้ให้ถึงที่สุด ไป ถึงบ้านแล้วครับนี่ โอ้ นี่ครับ สำหรับช้างห้าเชือก ยังไม่หมดนะครับ เหนื่อยแล้ว เอามาไม่หมดนะครับ เหลืออีกเที่ยวหนึ่ง อันนี้จัดไปแค่นี้ สำหรับห้าเชือกนะครับนี่ กินหลายๆอย่าง เพื่อผสม เพื่อลำไส้ดีนะครับกินอาหารหลากหลายชนิด กินในทางเดียวครับอ้อยนี้หน้านี้กินเยอะไม่ได้นะครับเพราะอ้อยนี้ ถ้าถูกฝนถ้ากินเยอะมันจะมีปัญหากับท้องนะครับท้องอืดอ้อยกินพอ นิดนิดหน่อยผสมกับหญ้ากับสับปะรดนะครับ เห็นเขากินดี ให้กินเยอะไม่ได้นะครับ อืดครับ เพราะน้ำเยอะอ้อยช่วงนี้ จะกินจะเร่งดูดน้ำฝน ยิ่งฝนตกยิ่งมีปัญหานะครับนี่ ว่าเด้ยเมื่อวานนอนกลางวันนะครับนี่ เมื่อวานนอนกลางวันช่วงนี้ไม่ออกไม่ได้นะครับต้องเฝ้าบ้านไปก่อน เพราะว่าพี่ใหญ่ ทับแล้วนะครับเราก็เลยต้องเอาไว้บ้านก่อนช่วงนี้ใช่ไหมว่า เมื่อวานก็ตกมันอยู่นี่มีน้ำมันไหลอยู่ ไม่วาดของเรานี่เนาะ รอยเปียกยังมีนะครับนี่อ๋อ มีรูน้ำมันนะครับ เปียกเราก็เลย ช่วงนี้จะ ไว้บ้านครับทนุถนอมไว้ก่อน อันนี้ถังสีเขียวอะไรนะเมื่อคืนฝนตกพอได้กับข้าวนะครับนี่ มีแต่ผักตบนะครับนี่ พอได้กับข้าวอยู่นะครับนี่ มาไม่เยอะนะครับกบไม่ค่อยออกครับเมื่อคืน ได้พอกับข้าวนี้หน่อยๆ หลากหลาย ขยันไม่มีคำว่าอดนะครับอดออมอดทน ทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้อง
ให้คอยออก
นะ
ไม่เป็นหยัง
ครับนู่น
จะบอกไม่เป็นหยังว่าคอย
มีคน
เก็บขยะให้
อะไร ไม่รู้ครับนู่น
โอ้ ยเราก็บอกเปล่าคอยได้โลกไหม
เป็นอะไรไม่รู้ครับตอนเช้านี่สงสัยกินยาผิดนะครับ กินยาผิด เก็บว่าเขาว่าเก็บขยะให้นะครับแม่ควาน
ให้คอยเฮ็ดงานในคุณคอยต้องทายเจ้าเฮ็ดงานเนาะ
เก็บขยะให้นู่นเก็บขยะให้นู่นยังเหลือเต็มอยู่ครับนู่น
ยันเจ้าสบาย
เก็บขยะไหนครับ บอกว่าเก็บขยะ นู่นยังเหลือเลย
คอยเก็บโอ้เลยเจ้า
นู่นนะครับ
เก็บไง
เหลือเต็ม เก็บขยะเหลือเต็มเนาะโคกเนาะ เต็มมายะเลย นี่นะครับง่ายๆ ง่ายๆครับง่ายๆสไตล์บ้านๆอยู่กับวิถีอยู่กับชีวิตอยู่กับ ตัวตนของเรานะครับนี่ อาหารเช้าเพียงพอแล้ว บางจังหวะต้องหาอยู่หากินครับ ไม่ใช่กบจะออก ทุกเวลานะครับถ้าฝนไม่ตก เขาก็ไม่ออกมาหากินครับนั่นคือช่วงจังหวะเวลา ช่วงจังหวะเวลา ที่เราจะได้ไปหาจับมาไว้เป็นอาหารครับนี่ กบธรรมชาตินี้จะอร่อยกว่ากบเลี้ยงนะครับ จะอร่อยกว่า
แต่มึงคอยพัดไว้น้ำกระทะ
กบเลี้ยงครับ
ยังแซ่บ ยังแซ่บคุณเจ้าให้ความสนใจเลยเป็นไง
จะอร่อยกว่า พี่ใหญ่กับขนุนยังไม่ได้เอาลงให้นะครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จ เอาไปลงให้แล้วก็เอาลงน้ำนะครับ อ้อยของเรากว่าจะตัดได้ ใช้เวลาพอสมควร กบธรรมชาติกับกบเลี้ยงมันต่างกันนะ นี่นะครับการหาอยู่หากิน อยู่ที่จังหวะนะครับอยู่ที่จังหวะ ไม่ใช่เราจะหาได้ทุกฤดูกาลครับ อยู่ที่จังหวะ รู้จักจังหวะการออกหา อาหารธรรมชาติวันนี้ก็น่าจะได้ไปออก ใส่เบ็ดนะครับนี่ อาหารวันนี้นะครับ แม่ควานทำให้แล้ว ผัดเผ็ดกบนะครับนี่ นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับนี่นะครับวิถีชีวิตก็เป็นกำลังใจ FC ทุกท่าน ในการสู้งานนะครับนี่อดทนอดกลั้นอดออมทุกๆอย่างได้มาไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ไปแล้วครับ FC โชคดีมีชัยทุกท่านสุขภาพแข็งแรง บารมีพระคุณประกรรมปกปักรักษาครอบครัว FC ทุกท่านนะครับผิดหวังสิ่งใด ขอสมหวังปรารถนาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานยิ่งขึ้นไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ